มาแล้วชุดสรุปบนแอดรัชนก พ่อน้องตาลคนกาฬสินธุ์ 16 พฤษภาคม พศ 2566 เลขนี้นะ คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุขคนค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสวัสดีวันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 15 นะคะ 15 แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นนะคะ รัฐบาลไทยเราก็จะได้รู้กันว่าจะออกเลขอะไรนะคะ และก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะสำหรับการเลือกตั้งนะคะท่านผู้ชม สำหรับ ประเทศไทยนั้นจะใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ เราก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะที่แน่ๆค่ะท่านผู้ชมวันที่ 16 นี้นะคะ เราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่โชคดีถูกรางวัลใหญ่ๆเนาะค่ะ เรามาเริ่มกันที่ชุดสรุปบนของแอดรัชนกก่อนนะคะท่านผู้ชม เน้นบนนะคะคือ 501 นะคะ 510 เน้น 2 ตัวไปที่ 0110 นะคะ ชุดรองค่ะ 701 521 927 และ 597 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของน้องลลิดานะคะ 16 เดือน 5 66 นี้ค่ะ ชุด 3 ตัว 905 120 105 และ 193 นะคะ 105 ก็ตรงกับแนวทางของแอดรัชนกนะคะท่านผู้ชม วิ่งรูดที่เลข 0 และเลข 9 นะคะ เน้นไปที่เลข 0 ค่ะท่านผู้ชม 2 ตัวเจาะนะคะ 04 03 09 94 95 และ 12 นะคะ เน้นๆคือ 9302 นะคะท่านผู้ชม ส่วนชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางสูตร 2 ตัวล่างตรงๆของแอดแพนแพนนะคะ เด่นที่เลข 9 นะคะ 2 ตัวเจาะไปที่ 94 และ 96 นะคะ ส่วนชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางสูตรจับคู่เด่นล่างนะคะของ หนูน้ำสมายเนาะค่ะ และค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นของท่านใดไม่ทราบเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับคู่ให้ 96 97 06 07 36 และ 37 เนาะค่ะ ถ้าไม่มีสูตรใดหลุดเนาะค่ะ ต่อกันที่แนวทางของแอดตาดมแดนลำดวนนะคะท่านผู้ชม 16 พฤษภาคม 66 นี้นะคะ เน้นไปที่ 03 และ 89 นะคะ ชุด 3 ตัว 802 803 189 และ 608 ค่ะ 02 05 08 และ 59 นะคะ ส่วนอาจารย์เต๋าค่ะ ชุดบนนะคะ ให้มาเด่นที่เลข 8 ค่ะท่านผู้ชม 281 381 587 687 และ 978 นะคะ ชุด 2 ตัวค่ะ 81 83 และ 87 นะคะ เน้นไปที่ 87 เนาะค่ะ กันล็อกที่ 39 นะคะท่านผู้ชม ชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางสูตรใหม่ของแอดน้ำค้างนะคะท่านผู้ชมเป็นชุด 3 ตัวนะคะ สูตรย้อนหลังเนาะค่ะพี่น้องเนาะหน้าตาแบบนี้งวดที่ผ่านมาก็มี 109 นะคะสำหรับงวดนี้นะคะ 518 512 513 121 และ 281 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์พิชัยใจหวานนะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ 610 819 510 402 และ 812 ค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 69 51 01 68 และ 61 นะคะท่านผู้ชมสำหรับชุด เลขในดวงใจเนาะค่ะ เลขที่ชอบเลขในใจสีชมพูนะคะ 3 ตัวมี 112 011 909 132 และ 411 นะคะ ส่วนแอดพลอยบอกว่างวดวันที่ 16 เดือน 5 66 นี้นะคะ เด่นไปที่เลข 2 ค่ะ ชุด 3 ตัว 621 และ 521 นะคะ ชุดตัวเลขเน้นนะคะ 21 นะคะ 25 20 26 และ 29 ค่ะ เน้นไปที่ 21 ด้วยค่ะพี่น้อง ต่อด้วยแนวทางของน้องข้าวฟ่างค่ะ งวดที่ผ่านมาน้องฟ่างเข้าที่ 19 นะคะ กลับมาแล้วนะคะสำหรับแนวทางน้องข้าวฟ่าง งวดนี้ 16 พฤษภาคม 66 นะคะ เด่นไปที่เลข 6 และ 7 นะคะ 60 64 65 เน้นไปที่ 72 และ 73 ค่ะท่านผู้ชม ชุด 3 ตัวเม็ดเดียว 672 นะคะ ต่อกันที่แนวทางของแอดระพีพงศ์นะคะ ชุดนี้เข้าบ่อยเดินดีนะคะ ท่านผู้ชมน่าติดตามมากๆเลยนะคะ แต่ว่าแม่มอนก็บ่ได้ตามเพิ่นจะงวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าลืมเนาะค่ะ มาดูงวดนี้นะคะ เน้นไปที่ 28 และ 29 ค่ะ หลักร้อยนะคะให้มาที่เลข 6 กับ 7 นะคะ รูดที่ 2 และ 1 ค่ะ เน้นไปที่เลข 2 ค่ะท่านผู้ชม 20 24 25 21 18 และ 19 นะคะ ชุดนี้หน้าตาแบบนี้อาจารย์หนุ่มบอระบือนะคะ เปลี่ยนมาเป็นชุดตัวเลขสีน้ำเงินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ 89 80 81 01 และ 91 นะคะ ตามกันต่อที่แนวทางชุด 3 ตัวของแอดนอหนูนะคะ หรือว่ามาตัวค่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชม สำหรับชุดเต็มนะคะ 3 ตัว 5 5 5 5 5 2 5 6 5 5 6 2 6 5 5 6 5 2 6 6 5 6 6 2 8 5 5 8 5 2 8 6 5 และ 8 6 2 นะคะ ดูจะ ซื้อง่ายอยู่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นมีแต่เลขเบิ้ลเลขต้องเลขห้ามเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ ต่อด้วยแนวทางของแอดสายฟ้านะคะ งวดวันที่ 16 นี้ 15 25 14 24 26 16 58 48 นะคะ ชุด 3 ตัว 815 825 418 และ 428 นะคะ เราจะมาปิดท้ายกันที่แนวทางของแอดพ่อน้องตาลคนกาฬสินธุ์นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขในตารางนะคะ ท่านผู้ชมหากจับดีๆเนาะค่ะ ก็จะมี 019 นะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าตัวเจาะเพิ่นเจาะให้บ่เข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นชุดตัวเลขที่น่าติดตามมากๆเลย เพราะว่าจับดีๆเข้า 3 ตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดนี้นะคะ 16 เดือน 5 66 นะคะ ในตารางมี 9 1 8 2 และ 0 นะคะท่านผู้ชม จับให้นะคะ 201 908 และ 920 นะคะ เท่านี้ค่ะท่านผู้ชม หากท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมที่จะนำไปซื้อไปหาลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะและค่ะสามารถที่จะจับเองได้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมตัด2ตัวเด้อค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเพิ่นให้มา3ตัวก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มอนฝากไว้ประมาณเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะท่านผู้ชม ขออภัยในเสียงที่สอดแทรกมานะคะท่านผู้ชมคะค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ